ก็สวัสดีครับผมพี่น้องชาว YouTube ชาว TikTok ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาหาผู้โชคดีที่เล่นกิจกรรมใน TikTok ช่องของผมนะครับ ที่ว่า อ่าให้เม้นข้อความที่จะให้ผมออกแบบแล้วคอมเมนต์ไหนใน TikTok ได้หัวใจเยอะที่สุด ผมจะออกแบบให้ท่านนั้นนะครับ อ่าวันนี้เรามาดูกันเลย วันนี้ก็เป็นวันที่ อ่า วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ ที่ผมบอกไว้ว่าจะตัดสินหาผู้โชคดีในวันนี้นะครับ เราเข้ามาดูกันเลยว่าคอมเมนต์ไหนจะได้ ได้คอมเมนต์เยอะสุดนะครับ อ่าเราเข้ามาดูกันเลย คลิปนี้นะครับ B บี ที เค Beauty ตากล้องนี่นะครับ ที่ผมจัดกิจกรรมนะครับ เราเข้ามาดูกันเลย เดี๋ยวผมหาเลื่อนให้เม้นต์มันขึ้นหมดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาอัดต่อ อ่ะ มาผมพร้อมแล้ว พร้อมที่จะหาผู้โชคดีแล้วครับ เดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับ ที่ผมมาอัดคลิปลงช่อง YouTube นี่ เพื่อ อ่าหาผู้โชคดี แล้วก็เพื่อที่จะ ไม่ให้มี อ่าชนกลุ่มน้อยบอกว่า ผม ลำเอียงนะครับ คือผมไม่ใสสะอาดนะครับ ในการตัดสินหาผู้ชนะนะครับ ผมก็เลยต้องมาอัดคลิปอย่างนี้ลง YouTube ให้ดูเลยครับ เผื่อมี คนคอมเมนต์บอกว่าผมไม่ใสสะอาด เดี๋ยวผมจะบอกให้เขามาดูคลิปนี้นะครับ ว่าผมหาผู้โชคดีแบบจะจะแจ้งแจ้งแบบให้คนทุกคนรู้ไปเลยนะครับ ทุกคนรู้ทุกวินาทีที่ผมหาผู้โชคดีนะครับ ผมจะได้ไม่ลำเอียงนะครับ ผมก็เขียนไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ไม่รู้จักก็ร่วมสนุกได้ เพื่อ คุณคือผู้โชคดี ให้เพื่อนมากดหัวใจดันเม้นได้เด้อนี่ ผมก็เขียนไว้นะครับ มา หัวใจ คลิปนี้ผมได้ สองพันเจ็ดสิบสี่ หัวใจ แล้วก็คอมเมนต์ได้ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด คอมเมนต์นะครับ เรามาหาผู้โชคดีกันเลย ไป อ่า คอมเมนต์แรก บักยุทธโน่หนึ่ง ไม่ได้นะครับ ได้หนึ่ง ได้หนึ่งหัวใจ ได้หนึ่งหัวใจ น่าจะน้อยสุดนะครับ น่าจะน้อยเลยแหละ น้อยสุดก็คือศูนย์ ไม่ได้สักหัวใจเลยนะครับ อ่า คุณวัยรุ่นสร้างตัวทำให้น้องหน่อยครับ รถไถซิ่งบ้านหันครับ โอ้โห แปดสิบสามหัวใจ เดี๋ยวผมเขียน เดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อน น่า น่าจะเยอะสุดละ อ่า คุณวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ ได้แปดสิบสามหัวใจ อ่า เดี๋ยวผมจะไม่อ่านละ อ่า อันนี้ได้สิบ อันนี้ได้ศูนย์ ได้ศูนย์ ได้หนึ่ง ได้ศูนย์ ได้หนึ่ง ได้หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก นะครับ สี่ สอง สี่ หนึ่ง สาม หก สาม สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง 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 หนึ่งหัวใจ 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 สามหัวใจ หนึ่งหัวใจ สามหัวใจ สองหัวใจ หนึ่งหัวใจ สองหัวใจ หนึ่งหัวใจ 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 และหนึ่งหัวใจ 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 หนึ่งหัวใจ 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 ศูนย์หัวใจ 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 ศูนย์ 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 โอ้ย กูเป็นศูนย์ศูนย์แล้วล่ะ ศูนย์ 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 โอ้ย กูศูนย์ ศูนย์ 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 เอ้ย หนึ่ง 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 สอง ศูนย์ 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 แปด หัวใจ แปด หัวใจ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง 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 ศูนย์ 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 หัวใจ ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 สามหัวใจ สามหัวใจ หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 อ่า อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เขาถามออกแบบนะครับ ถ้าออกแบบนะครับ สอง หนึ่ง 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 ไอ้สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 ศูนย์ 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 ผมว่าคนที่ไม่ได้นี่ก็ จะเป็นศูนย์เหมือนผม เป็นศูนย์เหมือนกันนั่นเนี่ยศูนย์หัวร้อนที่ไม่ได้แบบนะ <laughs> หนึ่งเอ้ยศูนย์ ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง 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 ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง ศูนย์ ศูนย์ และสองครับ จบท้ายด้วยวินต้น ดี ซี นะครับ <laughs> อ่ะ เรามาดูเม้นที่เยอะที่สุดนะครับ ว่าเขาได้กดติดตาม ช่องผมหรือเปล่า ถ้าไม่ได้กดติดตามคือจบนะครับ คือเสียสละให้ท่านอื่นนะครับ อ่ะ เรามาลุ้นกันกับพี่วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ เรามาลุ้นกันเลยได้ แปดสิบสาม หัวใจ อ่า กดเข้าไปสองโปรไฟล์ อ่า ถ้าขึ้นว่าติดตามกลับ นั่นก็คือว่าเขากดติดตามนะครับ ยินดีกับพี่วัยรุ่นสร้างตัวด้วยนะครับ อ่า ไม่มีกระดิ่งให้กดตีลังเอา <laughs> อ่ะ รบกวนพี่คนนี้นะครับ ทักแชท แล้วแคปหน้าจอ อ่า ยังไงดีวะ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอเม้นตัวเองและช่องของตัวเอง เพื่อเป็นการยืนยันเป็นเจ้าของช่องนี้จริงๆนะครับ เผื่อมีบางคนบางท่านปลอมเป็นช่องนี้และทักไปขอผมให้ผมออกแบบ นะครับ ไม่ได้นะครับ อ่า รบกวนพี่คนนี้นะครับ ไอ ดี S T H E R E S I S T A N T สอง นะครับ อ่า พี่วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ อ่า ได้แปดสิบสามหัวใจ อ่า ผมกดให้เป็นแปดสิบสี่นะครับ เพราะว่าไม่มีใครถึงหลัก แปดสิบแล้วนะครับ อ่า ผมตัดสินคือผู้โชค อ่า คนนี้คือผู้โชคดีนะครับ รบกวนพี่คนนี้ทักแชท Facebook ผมมานะครับ อ่า สำหรับคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับ อ่า สำหรับคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับ สั่งผมออกแบบได้นะครับ สั่งผมออกแบบได้ในราคากันเองนะครับ และไอ้พวกที่บอกให้ทำให้หน่อย หรือทักไปของานฟรีไม่ต้องทักไปนะครับ เดี๋ยวผมจะด่ากลับให้ดู อ่า นี่สำหรับใครที่สนใจสั่งผมออกแบบนะครับ ลิงก์ Facebook อยู่ด้านล่างช่อง TikTok ของผมหรือใต้คลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Facebook และลิงก์ TikTok ผมไว้ให้นะครับ อ่า กดเข้าไป กดเข้าไปในลิงก์ อ่า กดเข้าไปในลิงก์เสร็จ มันก็จะขึ้นหน้า Facebook ผมให้นะครับ นี่ Facebook Beauty นะครับ แอดกันไปได้ครับผม ส่วนมากผมจะยิงไม่รับแอดนะครับ อ่า ก็ฝากไว้สองเรื่องนะ ไอ้สามเรื่องนะครับ ฝากให้พี่วัยรุ่นสร้างตัวทักแชทหาผมหน่อย เพราะว่าคุณคือผู้โชคดี สองนะครับ สำหรับใครที่สนใจสั่งผมออกแบบสติกเกอร์ซิ่ง ทัก Facebook ส่วนตัวผมไปนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ด้านล่างคลิปนี้ และฝากไว้สามข้อนะครับ ข้อสามก็คือ อ่า พวกที่จะของานฟรี ทักไปพี่ครับทำแบบนู้นให้หน่อย ทำแบบนี้ให้หน่อย ไม่ต้องทักมานะครับ ผมไม่รับงานฟรีนะครับ เออ กูไม่รับงานฟรีไอสัตว์นะครับ กู ผมด่า ผมด่าลง TikTok โคตรบ่อยอ่ะ กับไอ้พวกของงานฟรีเนี่ย อ่า ฝากไว้สี่ข้อแล้วกัน อ่า ก็อย่าลืมเข้ามากดหัวใจช่อง TikTok ช่องนี้ และกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เพราะว่าในวันที่ยี่ ยี่สิบ ยี่สิบสาม อ่า ยี่สิบสาม ยี่สิบสามมั้ง เออ ยี่สิบสาม งานวันเกิดผม ก็จะมีโปรโมชั่นราคาในการออกแบบนะครับ เผลอๆอาจจะเลื่อนไปประมาณสักวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ผมถึงจัดกิจกรรมนะครับ ก็ ฝากเข้ามากดหัวใจกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืม อ่า ผมก็ฝาก กด อ่า ติดตาม YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมบอกคนที่ด่าผมว่า ตัดสินไม่ใสสะอาด เดี๋ยวผมจะให้มันมาดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ คลิปที่ผมจัดกิจกรรมและตัดสินไปแล้วผมจะปิดคอมเมนต์ไว้นะครับ อ่า คอมเมนต์ ทุกคอมเมนต์จะเห็นในคลิป วิดีโอนี้ใน YouTube เท่านั้นนะครับ ให้มันมา ดูเอาเอง ถ้ามันอยากรู้ว่าของมันได้กี่หัวใจนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดคอมเมนต์ไว้ก่อน อ่า ไม่ เกือบ เกือบกดลบแล้วชิบหาย ปิด ปิดตรงไหนออน ตรงนี้ อ่ะ ไม่ปิดดูเอ็ดนะครับ เผื่อมีไอ้พวกร้อนที่ได้ ศูนย์หัวใจหนึ่งหัวใจมาดิ้นว่า ผมทำไมไม่ได้ เออ ปิดเปิดไว้เผื่อมันมาดูเอ็ดนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปค้นหาผู้โชคดีในกิจกรรมช่อง TikTok ช่องของผมนะครับ ที่ผมจัดกิจกรรมไปล่าสุดนี้นะครับ ก็ฝากเข้ามากดหัวใจกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอื่นๆอีกต่อไป เผลอๆอาจจะมีกิจกรรมแจกรูปดับ หรือออกแบบให้ฟรีท่านสองท่านนะครับ นี่ก็ว่ากันไป เดี๋ยวผมคิด ทบทวนอีกทีนะครับ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสาม หรือปลายวันที่ ยี่สิบสาม มีกิจกรรมมาอีกแน่นอนนะครับ เพราะว่า ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้เป็นงานวันเกิดของผม ก็อยากให้ทุกคนร่วมกิจกรรมในงานวันเกิดของผมเช่นกันครับผม ก็อาจจะมี อ่า อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ มีคนโทรมา อ่า เมีย เมียโทรมาตามไปตลาดไปตัดผมนะครับ <laughs> อ่า ก็ฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนเพลงแฟนออกแบบแฟนคลับแฟน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ <laughs> ก็ คลิปนี้ก็ไปแล้ว สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวผมไป ย่นเวลาไปให้มันทำให้มันเร็วขึ้นสักประมาณ สิบสอง สิบสาม นาทีนะครับ อ่า ก็ฝาก ติดตาม ช่อง YouTube ช่องนี้ แล้วก็เอาฝากติดตามช่อง TikTok ก็ไปกดหัวใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม อ่า แอดเพื่อน Facebook ไปได้นะครับ ทัก ถ้าใครสนใจออกแบบก็ทักแชทผมไปนะครับ อ่า ก็ อ่า ยังไงอีกวะ เออ เดี๋ยว มีคนมาคอมเมนต์ อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับ เอาไปไหนแล้ว ก็คลิปนี้ก็เป็น อ่าการจบคลิปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังผมบ่นนะครับ ผมบ่นไม่เข้าหูประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับ ไอ้พวกที่บอกว่าผมไม่ใสสะอาดมาดูคลิปนี้ซะนะ ขอบคุณครับผม